สวัสดี Travelers ทุกท่านฮะ ตอนนี้เราอยู่ในเกม Genshin Impact ครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอผลงานชิ้นเอกของผมนะครับผม ซึ่งนั่นก็คือโปรแกรมคำนวณ damage ของเจ้าดีลุกคนนี้นะฮะ แล้วเราจะคำนวณไปเพื่ออะไรนะฮะ เพื่อเอาไปเลือก artifact ที่เหมาะสมให้กับตัวละครนะครับผม ก็โปรแกรมนะฮะ ก็จะเป็น Excel นี่แหละครับ แล้วผมก็จะผูกสมการผูกสูตร ซึ่งเป็นสมการคณิตศาสตร์ทั้งหมดนะฮะ เอาไว้นะครับผม คราวนี้เพื่อไม่ให้ เป็นการเสียเวลา
You should really bring the knight.
ฮะ เรามาลองดูกันเลย อันนี้จะเป็นดีลุกยังไม่ใส่ artifact นะฮะ ไม่มี artifact เลย แล้วก็อันนี้จะเป็นอาวุธนะฮะ จะเป็น prototype แล้วก็มี Effect Crush นะฮะ มาดูที่ stat กันฮะ ตอนนี้พลังโจมตีอยู่ที่ ห้าร้อยเจ็ดสิบหก ครับ บวก หนึ่งหนึ่งเจ็ด โอเค ห้าเจ็ดหก ครับ บวก หนึ่งหนึ่งเจ็ด นะฮะ แล้ว cri rate คีดาฮะ cri rate อยู่ที่ สิบสี่จุดหก ครับ คีดา ห้าสิบ ครับ cri rate สิบสี่จุดหก ครับ คีดา ห้าสิบ ครับ โอเค ตัวดีลุกตอนนี้ผมยังไม่ได้ใส่ตัวโบนัสฟิสิกส์นะฮะ แล้วก็ไม่มีโบนัสธาตุด้วยนะฮะผม ก็จากโปรแกรมเนี่ยที่เขาคำนวณมาเนี่ยเขาจะบอกว่าเนี่ยถ้าตีธรรมดาผมจะทำ damage ได้ สามร้อยสี่สิบสี่จุดห้า ถ้าตีธาตุผมจะทำ damage ได้ สามร้อยหกสิบเอ็ด นะฮะผม อืม วันนี้ผมจะมาอธิบายแค่ สอง ตัวนี้นะฮะ ในกรอบสีแดงนี้เท่านั้นก่อนนะฮะ ที่เหลือก็เดี๋ยวถ้าคลิปนี้ได้รับสักได้ไลค์สักพันไลค์แล้วกันฮะ เดี๋ยวผมคลิปต่อไปจะมาอธิบายแล้วว่าเอ้ยผมคำนวณยังไงสมการอะไรยังไงเป็น math ยังไงอะไรทำนองนี้นะครับผม อ่ะโอเค ตอนนี้ตีธรรมดา สามร้อยสี่สิบสี่ ครับ ตี skill สามหกหนึ่ง ครับ ลองดูกันฮะ
Of Favonius with you next time.
สามสี่ สี่ กับ สามหกหนึ่ง นะฮะ ปึ๊บ ตัวเนี้ยโทรหรือเปล่า ไม่รู้อะตัวที่มันใส่หน้ากากนะฮะ ปึ๊บ โอ้ สามสี่สี่ ฮะ ตรงฮะ ต่อไปธาตุนะครับผม ตุ้ม สามหกหนึ่ง โอ้ ได้ สามห้าแปด ฮะ ซึ่ง สามห้าแปด กับ สามหกหนึ่ง มันต่างกัน สาม นะครับผม ซึ่งถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะฮะ คาดเคลื่อน คาดเคลื่อนประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถือว่าโอเคนะฮะ รับได้นะครับผม สาม สาม สี่ สาม หก หนึ่ง โอเคฮะ ถัดไปฮะ เราจะทำการใส่ artifact สักหนึ่งอันอะไรดีเนาะ เอาขนแล้วกันฮะ เป็นขนแล้วกัน เป็นขนอันนี้บวกสิบสอง attack ร้อยห้าแปดนะฮะ ใส่เข้าไปปึ้ง พอใส่เข้าไปปุ๊บเนี่ย ไอตัว detail ตัวนี้มันจะเปลี่ยนแหละ นี่เห็นไหม เป็นบวกสามร้อยสอง อืม โอเค ผมก็แก้สิ เป็นบวกสามร้อยสองฮะ cri rate คีดาฮะ แก้ครับ cri rate เป็น สิบเก้าจุดสาม ฮะ คีดา หกสิบเอ็ดจุดสอง สิบเก้าจุดสาม หกสิบเอ็ดจุดสอง โอเค โปรแกรมคำนวณออกมาว่าผมจะตีทำธรรมดาทำ damage ได้ สี่ร้อยสามสิบหกจุดห้า ฮะ ตีด้วยธาตุจะได้ damage สี่ร้อยห้าสิบเจ็ด จุดสี่ เรามาดูกันฮะ สี่ร้อยสามสิบ หก กับ สี่ร้อยห้าสิบเจ็ด โอเคฮะ let's go เลยฮะ ฟาดฮะ ตุ๊บ โอ้ ติดขี้ <laughs> ปึ๊บ สี่สามหกฮะ ตรงหรือเปล่าเอ่ย สี่สามหก โอ้ ตรงฮะ ต่อไปใช้ skill ธาตุจะอยู่ที่ สี่ห้าเจ็ด นะครับผม สี่ห้าเจ็ด ไอตัวนี้ใกล้ตายแล้ว สี่ห้าเจ็ด เออ มีตัวนี้ สี่ห้าเจ็ด นะฮะ ลองนะครับ ตุ้ม สี่ห้าสี่ ฮะ ต่างกัน สาม นะฮะ จากคำนวณกับจากทดลองจริง ซึ่งก็คาดเคลื่อนประมาณ สามในสี่ร้อยกว่า นี่น่าจะไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนาะ ถือว่าโอเคฮะ ก็ค่อนข้างจะตรงพอใช้ได้เลยฮะ แล้วคราวนี้ไอ้โปรแกรมคำนวณ damage เนี่ย มันจะเอามาใช้ในการเลือก artifact ยังไง อย่างนี้ฮะ อย่างนี้ฮะ เราไปดูที่ artifact กันดีกว่านะฮะ อย่างที่เรารู้ๆกันฮะว่า artifact เนี่ยมันจะมีแบบ set effect อยู่ อย่างเช่น material artist เนี่ย ถ้าใส่สองเนี่ยก็จะได้ normal กับ charge attack เนาะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าหากเป็นตัวตัวนี้ อ่า Brave Heart Brave Heart เนี่ย Brave Heart เนี่ยเขาจะได้เป็น attack สิบแปดเปอร์เซ็นต์ อันนี้ผมยกตัวอย่างนะฮะ เราก็มาที่โปรแกรมของเราเลยฮะ ระหว่างใส่เพิ่ม damage สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะฮะ กับโบนัส สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันไหนจะดีกว่ากัน เรามาเริ่มที่ attack สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก่อนนะฮะ พอเราใส่ attack สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะเห็นว่า เอ้ย เราตีฮิตหนึ่งเนี่ยเราได้ สี่แปดแปด นะ แต่พอใช้ skill ธาตุแล้วได้ ห้าร้อยสิบเอ็ด นะผม แต่ถ้าหากว่าเราใส่อีกเซตหนึ่งนะฮะ หรือว่าเซต material artist เนี่ย ก็จะเราจะได้ physics bonus สิบห้าเปอร์ ถูกไหมฮะ อืม เราก็จะได้ว่าตีธรรมดาเนี่ย ห้าร้อยสอง นะครับ แล้วก็ตีธาตุ สี่ร้อยห้าสิบเอ็ด ซึ่งมันจะเห็นได้ชัดว่า เออ เซต material artist เนี่ย ใส่แล้วตีธรรมดามันจะแรง แต่ถ้าหากว่าเราใส่เซต brave heart เนี่ย ก็จะได้ธาตุที่แรงกว่าเจ้าตัว material artist นะฮะ แล้วคราวนี้เราจะเอาไปประยุกต์กับ artifact อื่นยังไง สมมุติว่าเราอยากแบ่งใส่อย่างละสอง สองเซตนะฮะ มันก็จะเป็น สิบแปด บวก สิบแปด เป็น สามสิบหก ถูกไหมฮะ เราก็สามารถมาเทียบได้ เออ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ เป็นไง หรือว่าถ้าเราใส่ artist ครบเซตอย่างเงี้ยครับ เราก็จะได้ตรงนี้ สี่สิบ เปอร์เนี่ยฮะ ก็จะได้ damage มานะฮะ ก็ได้เป็น โปรแกรมที่ใช้ในการตัดสินใจได้ว่าเฮ้ยเราควรจะใส่ artifact เซตไหนดีนะแบบไหนดีนะอะไรทำนองนี้ฮะ ก็ สำหรับ ตัว โปรแกรมตัวนี้นะฮะก็ อย่างที่บอกครับ เราก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการเลือก artifact ที่เหมาะกับ ตัว Diluc ของเราได้เก็บผีเสื้อซะเลย <laughs> ฮะ ก็ยังไงก็ถ้าหากว่า คลิปนี้ได้รับ ไลค์สัก พันไลค์ฮะผมจะมาถอดตัวสูตรพวกนี้ให้ว่าเอ้ยผมคำนวณยังไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ฟังก์ชันด้านซ้ายเนี่ยผมใช้ทำอะไรนะฮะ เอ็น เอ นี่ normal attack เอ็น ซี นี่คลิกค้างฮะ อี แอล เอ ก็คือ element คือท่าตัว E และนี่คือ skill ulti ฮะผมก็จะมาอธิบายเพิ่มพวกนี้ crit rate คำนวณยังไงครับ crit ดาคำนวณยังไงครับ attack คำนวณอะไร ก็ทำนองนี้ฮะ ก็ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านมากครับที่เข้ามารับชมครับผม